หรือนี่จะเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม สวัสดีค่ะ สำหรับในวันนี้ เรามีคำทำนายจากหมอปลายพรายกระซิบ เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สาม สำหรับเรื่องคำทำนายนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า ขอให้ทุกท่านตั้งสติและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เหตุการณ์สงครามรัสเซีย ยูเครน ยังไม่จบ หรือนี่จะเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม หมอปลายกล่าว เมื่อถามหมอปลายต่อถึงสงครามที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ รัสเซีย ยูเครน ใช่สงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ จุดจบอยู่ตรงไหน หมอปลายกล่าวต่อว่า สงครามที่รัสเซียบุกยูเครน มันจะเกิดผลกระทบที่มากมายกว่านี้ มันจะจบเมื่อไหร่ หรือกลายเป็นสงครามเชื้อโรคอย่างที่ปลายทำนายไว้ ถ้าพูดว่าสงครามโลก ขอไม่พูดคำนั้นดีกว่า ขอใช้คำว่า จุดเริ่มต้นสงคราม ชนวนสงคราม ถ้าเขายอมกัน ในเรื่องขั้วอำนาจ มันจะจบ แต่ปัญหาคือ นักธุรกิจใหม่ อาชีพใหม่ ที่สโคปมันใหญ่ขึ้น มันกินได้ทั่วโลก มันทำให้เกิดการถ่วงดุลกันขึ้นมา แล้วก็จะทำให้ไม่ยอมความกัน สามารถที่จะเพิ่มคำพวกนี้ กลายเป็นสงคราม เกือบจะเป็นสงครามโลกได้ คำว่าสงครามโลก หลายๆคนมองว่า หลายประเทศร่วมกัน ปล่อยระเบิดตุ้มตาม แต่สงครามหลังจากนี้ มันไม่ใช่ มันจะมีโดรนเล็กมาปล่อยเชื้อโรค ทหารก็ตายกันไปง่ายๆ เงียบๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องปล่อยระเบิดให้ประเทศอื่นๆรู้เลยก็ได้ แล้วก็ต่อไปจะมีประเทศมือที่สาม มือที่สี่เข้ามา อาจจะมีถึงห้าประเทศที่ร่วมกัน เพราะฉะนั้น ปลายบอกเลยว่า เรื่องของการหาเงินทางอากาศ มันเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดเรื่องพวกนี้ มันคือเงินที่จับต้องไม่ได้ เงินที่ไม่ต้องทำอะไรมาก เช่น การเทรด มันเป็นชนวนของทุกอย่าง อันนี้แค่สิ่งที่ท่านโยมบอก เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าประเทศที่ต้องการดึงอำนาจของธนาคาร หรือแมนนวลทุกอย่างกลับคืนมา ประเทศพวกนี้จะพยายามต่อสู้และต่อต้าน เราก็เริ่มเห็นบางประเทศที่เริ่มต่อต้านเรื่องพวกนี้ออกมา ถามต่อ แล้วสงครามรัสเซีย ยูเครน เมื่อไหร่จบ หมอปลายบอกว่า อีกพักใหญ่ แต่ก็ไม่รู้จะระเบิดช่วงกรกฎาคมอีกหรือเปล่า แต่เขาน่าจะคุยกันก่อน มันคุยกันได้ เพราะมันจะเกิดการสูญเสียอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะมาก ถามต่ออีกว่า มันเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สามอย่างแท้จริงไหม หมอปลายก็ตอบว่า ใช่ค่ะ แล้วมันจะเกิดขึ้นไหม และเมื่อไหร่ หมอปลายบอกว่า ท่านยมยังไม่บอกค่ะ มันจะเกิดการยอมหรือไม่ยอมเท่านั้นเอง คำถาม แล้วสงครามโลกครั้งที่สาม ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบเยอะไหม หมอปลายบอกว่า ขึ้นอยู่กับการเลือกข้าง ต้องเลือกข้างดีๆ มาถึงเรื่องโรคที่ทำสะเทือนทั้งโลก อย่างโควิด สิบเก้า เชื้อโรคที่ว่านี้มาจากนักท่องเที่ยวหลัก ประเทศหลักที่มาเที่ยวประเทศไทย ซึ่งรอบนี้คนไทยก็ขาดการป้องกัน และไม่สนใจอะไรเลย อะไรก็ได้ ใครก็ได้ ขอให้เข้ามาเถอะ และก็จะกลายเป็นประชาชน เดือดร้อนหนักกว่าเดิม เพราะว่าติดโรค แต่ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร และไม่สามารถรักษาได้ สาเหตุจากการวิจัยไม่ถึง ยาไม่พอ และเชื้อโรค มันพัฒนาจนน่ากลัว จนไม่รู้จะกลายเป็นโรคอะไร มันอาจจะกลายเป็นมะเร็ง หัวใจวาย หรืออาจจะกลายเป็นอาการไหลตาย สิ่งที่ท่านพูดคือสงครามชีวภาพ เชื้อโรคเหล่านี้ไม่ได้มาจากธรรมชาติ หมอปลายบอกว่า ตอนนี้ไม่ใช่ธรรมชาติแล้ว เอาจริงๆ มันไม่ใช่ธรรมชาติมาสักพักหนึ่งแล้ว เพียงแต่ว่าเมื่อเจออะไรหลายๆอย่าง เลยทำให้เชื้อตัวนี้กลายพันธุ์ได้เร็ว แต่ว่ารอบนี้ สิ่งที่ท่านยมพูดเหมือนเป็นลักษณะว่าเป็นการส่งเชื้อเข้ามาในประเทศหนึ่ง แล้วประเทศนี้ก็จะเป็นตัวกระจายเชื้อตัวใหม่เข้าไปสู่ประเทศต่างๆ เป็นการล่าอาณานิคมด้วยเชื้อโรค ค่อนข้างน่ากลัว เพราะฉะนั้นการที่จะอยู่ หรือคิดจะมีครอบครัวเลยค่อนข้างยากแล้ว ต้องคิดเยอะๆ เราจะทำอย่างไรหลังจากนี้ เรื่องของยา วัคซีน การเห็นแก่ตัวของคนเป็นผู้นำ เป็นสิ่งที่เราต้องกังวลหนักเลย เพราะถ้าผู้นำทัศนคติดี รักประชาชน เราก็จะไม่เป็นอะไรกันมาก แต่ถ้าเขาไม่รัก เราแย่ ถามต่ออีกว่า เชื้อโรคตัววิวัฒน์เข้าไปแทรกซึมในโรคต่างๆ จะอยู่กับเราไปนานแค่ไหน หมอปลายบอกว่า ปลายคิดว่าตัวโควิดที่มันเข้ามาตั้งแต่ช่วงนี้ เอาแค่ตัว บี เอ สองจุดสอง น่าจะประมาณ สาม ปี ติดอยู่ในตัว มันจะแสดงอาการต่อเมื่อเหนื่อย เพลีย มีโรคแทรกซ้อน และถ้ามันวิวัฒน์ก็ยาวไป ห้าถึงสิบ ปี แต่จะแสดงผลเมื่อไหร่ ขึ้นอยู่กับอากาศ ถามต่อไปอีกว่า ตอนนี้ประชากรไทยมีประมาณ เจ็ดสิบ ล้านกว่าคน หลังจากวันนี้จนถึงสิ้นปีจะหายไปด้วยโรคระบาดนี้มากน้อยแค่ไหน หมอปลายบอกว่าคำว่าหายไปคงตอบไม่ได้ มันเกินลิมิตที่จะทราบ แต่ที่รู้ๆท่านพูดว่า ยังไงติดก็ยี่สิบกว่าล้านคน แต่ถ้าเรามีวัคซีนที่มันดีจริงๆ และมันคือตัวจริงของแท้ มันก็ช่วยได้นะคะ มันจะมาใช่ไหมในเมืองไทย หมอปลายถอนหายใจ และก็ยิ้ม แล้วถามต่อไปอีกว่า แล้วจะมีเหตุการณ์ที่จะช็อกความรู้สึกคนไทย จะมีไหมเหตุการณ์นี้ หมอปลายตอบว่า น่าจะมีข่าวอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกข่าวหนึ่งที่ทำให้คนไทยตกใจกัน ซึ่งหมอปลายก็บอกว่า เสียงมันขึ้นมาไม่กล้าพูด หลังจากนั้นหมอปลายก็บอกว่า วงการมีสีจะทำให้ทุกคนตกใจ และก็ช็อกกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันต่อเนื่องมาจากข่าวเก่าหรือเปล่า แต่มีเรื่องเกี่ยวกับคนเสียชีวิตเกิดขึ้นด้วย มันรวมกันแล้วก็น่าจะเจอกัน เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดช่วงกลางปี มันจะมีเรื่องของคนเสียชีวิต แล้วผู้ที่มีสีเนี่ยเป็นผู้เกี่ยวข้อง เกิดคำถามต่อไปอีกว่า คือคนที่เสียชีวิต คือเหตุการณ์คนมีสีที่เกิดขึ้น เป็นคดีที่ยังคลุมเครืออยู่ในตอนนี้ใช่ไหมครับ หมอปลายก็ตอบว่า ไม่แน่ใจค่ะ งั้นก็ขอถามต่อ ถึงคดีของแตงโม น่าจะจบช่วงไหน หมอปลายก็บอกว่า สำหรับหมอปลายจบไปนานแล้ว เดี๋ยวมันจะเงียบไปเอง เพราะไม่สามารถสรุปอะไรได้ จะจบลงไปเอง อย่างไรก็ตามนะคะ หมอปลายก็ได้กล่าวตบท้ายว่า ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ ขึ้นอยู่กับภาวะของผู้นำแต่ละประเทศ และขึ้นอยู่กับชะตาชีวิตของเรา ว่าเรากำหนดอย่างไร ฉะนั้นสิ่งที่ปลายพูดมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมด ไม่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นจริง หรือว่าอะไรก็ตาม หนูยอมรับอยู่แล้วว่า คำพูดของหนูเป็นคำพูดของผู้หญิงหนึ่งคน ที่หนูถือว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้มีน้ำหนักอะไร ไม่มี power อะไรที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้น ค่ะ ก็อย่างที่หมอปลายได้กล่าวว่าคำทำนายต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ใครก็ไม่สามารถที่จะทราบได้ว่า จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริง แต่เชื่อว่าหลังจากที่ใครได้ฟังคลิปนี้แล้ว ก็คงจะตั้งใจภาวนาให้เรื่องดังกล่าวนั้น อย่าได้เกิดขึ้นจริงเลย สุดท้ายนี้นะคะ ทางทีมงานก็ต้องขอขอบคุณคำทำนายจากคุณหมอปลายพรายกระซิบ